ตอนนี้ผมสั่งเครื่องปริ้น 3D 1,000 กว่าบาท ปริ้น รูปมือพระที่ปั้นใน ZBrush ปริ้นใหญ่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นไง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับขอให้พ่อหลวงร.9คุ้มครองครับ <laughs> ตื่นมาจัดการ ZBrush เลยผม สู้ๆนะลูกลูกรัก หาเงินให้พ่อหน่อยลูก ลูกน้อย มันจะรีบไปไหนเนี่ย เดี๋ยวงานเสีย ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบลูก เดี๋ยวมือเสีย เราไม่ใช่เครื่องแพง จะรีบไปไหน นี่ผมต้องปรับให้มันเดินช้าลงหน่อยนะ ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบ เสียไปอันแล้ว มันรีบจัดดึงหลุดออกมาจากแผงเลย ข้อเสียก็คือ มันชอบหลุดจากแผงไง คราวนี้ไม่เอากาวร้อนหยอดแล้ว ผม <laughs> ไม่อยากเสียตังค์ซื้อแผ่นรองใหม่ ได้เริ่มเห็นนิ้วก้อยแล้ว เห็นกันไหม เห็นนิ้วก้อยแล้ว <laughs> ไม่ต้องรีบลูก เราไม่ใช่เครื่องแพงอย่างเขา เครื่องแรกผมเลย โหนิ้วมือนิ้วก้อยสวยเลยครับ ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบ <laughs> อย่าเสีย ไม่ต้องรีบลูก นิ้วก้อยสวยเลย นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางเลย <laughs> ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบ <laughs> อย่าเสีย ไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบ อย่าเสีย <laughs> นิ้วก้อยเสร็จไปแล้วครับ ทำปลายนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง ไม่ต้องรีบลูก เดี๋ยวเสีย ไม่ต้องรีบลูก พอ นะครับผม พอได้ไฟล์จาก ZBrush แปลงเสร็จแล้วก็มาที่โปรแกรม เครื่องปริ้น 3D มาแปลงไฟล์อีกทีเพื่อให้เครื่อง เครื่องปริ้น 3D อ่านไฟล์ออก คือเราปั้น ZBrush เสร็จ ต้องปริ้น สองครั้งต้องแปลง2ครั้ง แปลงใน ZBrush แล้วก็มาแปลงใน 3D เครื่อง 3D มันอันนี้เป็นภาษาจีนผมไม่ได้ปรับภาษาอังกฤษ มันจะมีหัวข้อกดแปลงเลย โปรแกรมแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นของจีนนะ เป็นภาษาจีน มีปรับภาษาอังกฤษผมไม่ได้ปรับ เข้าโปรแกรมแปลงเครื่อง ของแต่ละคน มันจะมีปุ่มกดเฉพาะเลยไม่ต้องทำอะไร ไปกดปุ่มอย่างเดียวให้มันแปลงไฟล์นะครับ โอเคครับ นิ้วจะเสร็จแล้ว จะเป็นไงเนี่ย เสียใยไป <laughs> ประมาณนี้ ข้อเสียของเครื่องนี้ก็คือ มันไม่ค่อยติดกับพื้นงานนะ หรือผมก็ไปโทษเครื่องก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ปรับความห่างของหัวกับพื้นแล้วมั้งครับ <laughs> ผมคงโทษเครื่องครับ ผมผิดเอง ไม่ได้ปรับ calibrate คือการปรับหัว ให้ห่างกันเท่ากับ กระดาษแผ่นเดียว เอากระดาษมาคอยวัดอยู่เรื่อยว่ามันแต่ละจุดมันห่างกันไหม มันติดกันไหม ให้มันห่างกันเท่ากับกระดาษแผ่นเดียวครับ คือการปรับหัว โอเคครับ จะเสร็จแล้วครับ ยังไงก็ ปั้น ZBrush เสร็จแปลงไฟล์ก็มาแปลงในโปรแกรมของเครื่อง 3D ของเครื่อง CNC แต่ละคนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานมือกันจะเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมปริ้น มือพระเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวคอยให้ นานอีกสักนิดเดียว โอ้โห เครื่องละ1,000 กว่าบาท ลูกพ่อทำให้ไม่ผิดหวัง <laughs> ก็ปริ้นในไอ้แปลงไฟล์ใน ZBrush เสร็จ ก็มาแปลงไฟล์ในเครื่องปริ้น 3D ของเรา แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันของผมเป็นเครื่องจีน หน้าตาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มันจะมีปุ่มกดปุ่มเดียวเลยที่ไฟล์ไอ้ที่ตัวเครื่องเลย มันก็จะแปลงไฟล์ที่เราแปลง ZBrush มาตอน เราเรียนในบทที่ 22 หรือ 21 นะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ทำอย่างเดียว โอเคครับ แต่ผมยังมีปัญหาเรื่องขนาดกำหนดขนาด อยู่ครับ <laughs> โอเคครับ แต่ก็รู้แล้วตรงไหนทำยังไง ตรงไหนเอาไว้วัดขนาด ผมยังมีเรื่อง ขนาดไม่แม่นยำอยู่ครับ ก็งั้นขอจบการปริ้นมือพระวันนี้ เดี๋ยวผมจะแกะ ทำให้สะอาด <laughs> แกะ support ออก ครับผม ยังไงขอให้พ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองนะครับ <laughs> จบงานแล้วน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงตื่นขึ้นมาปริ้นงานเลย ผมแกะ support ออกมาแล้วครับ โหสวยเลยครับนิ้ว แต่ก็ยังไม่ได้ขัดอะไรนะ เอาแค่ support ออก สวยเลยครับในหน้าประกอบเป็น องค์พระทั้งองค์แล้ว <laughs> ได้โครงการใหม่แล้ว ทำงานพุทธรูป โอเคครับ ขอจบงานจริงๆนะครับ เครื่องละพันลูกพ่อ โอ้ยรักตายเลย เดี๋ยวมีน้องใหม่มาอีกเครื่องนะลูกพ่อ โอเคครับ ขอจบการจริงๆนะครับ ปริ้นมือพระที่ปั้นจากสีผัดครับ ขอองค์หลวงพ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองครับ